จ่ายเพชรเลยชนะแมตช์หนึ่งได้30ยังไงก็กำไรมันชนะแมตช์หนึ่งได้30เลยเหรอ <laughs> มันชนะแมตช์หนึ่งได้ทีละมันได้ทีละ10เพชรไม่ใช่เหรอแต่ก็ชนะครั้งเดียวพอเลยโอ้โห2รอบ win หนึ่งกำไรแล้วโอเคให้จ่ายมันคุ้มเหรอคุ้มเหรอลองดูรางวัลชนะใช่ครับชนะ5แมตช์ได้150โอเคได้เดี๋ยวต่ออีกหน่อยนึงแล้วอ๋อ win หนึ่งได้30ละโอเค win หนึ่งเท่าทุนถ้าได้ win หนึ่งก็เท่าทุนละแต่จะเอาใครลงรอบนี้ส่งชุดเดิมไปชุดนี้ทำผลงานได้โอเคสุดละส่งชุดใหม่ไปไม่น่ารอดว่ะโอ้คุริตัวนี้โอ้ยด่าฟอนต์โอ้คุริสายด่าแอ็กเนตโลนวูฟไม่ค่อยได้เลยถ้าประธานผลงานดี2รอบไปนะเมื่อกี้จริงไม่ต้องดูก็ได้นะมันแข็งๆไปเถอะ ตอนนี้ครับโอคุริครับอีกฝั่งครับวิ่งกันไปก่อนครับใครจะเป็นวิ่งฟอนต์ครับเกมนี้ใครจะเป็นผู้เสียสละ เหมือนจะเป็นโอคุริฝั่งตรงข้ามนะอาจจะเป็นโอคุริผมก็ได้นะถ้ามันนำกันไปเยอะ ระบบเกมมันจะหาคนวิ่งนำคนหนึ่งเนี่ยเดี๋ยวต้องรอมันปรับระบบเกมหน่อย โอเคไปแล้วโอคุริโดนแดงไป โอ้ยโดนกันอยู่อีกทีนึงโกมันครับโอ้ยโลกเองแล้วโลกเองแล้วโกริเอ้ยรู้อยู่โอคุริว่ามันเข้ารอบไปแล้วแต่ โอเค <laughs> โอเคว่าไม่ได้อะเข้ารอบไปแล้วอะเมื่อกี้ก็แบกอยู่อะเล่นตามใจเลยแล้วกัน โอ้โห ผมนึกว่าบาเลเตลลี่ อย่างเงี้ยไม่ทำตามคำสั่งโค้ชไม่เป็นไรเอาวิ่งไปก่อนแล้วกันน่าจะไหวอยู่เกมนี้ โอคุริติดประมาทหรือเปล่าเนี่ยเห็น stat ฝั่งตรงข้ามเนี่ยโอ้โหรอบชิงนี่คือต้องเปลี่ยนตัวแล้วตัวนี้นี่คือเอาลงไปพักก่อน โอเคครับมาแล้วครับเชฟชิดติดครับ skill แดงเริ่มทำงานแล้วตอนนี้ครับ skill แดงด่าเพจครับเริ่มเยอะยังไงครับเริ่มตกไปแล้วครับโอคุริบอก ไหวอยู่เกมนี้แต่ถ้าโดนแซงนี่น่าจะ ไม่ดีนะตอนนี้ไปยังไงโอคุริแซงได้หรือเปล่าครับยังอยู่ที่2อยู่ตอนนี้ครับวิ่งมาพร้อมกันครับโดนออซิกิงไอมายังไงครับมาโยโนะท็อปกันครับมันมีคนเอามาโยโนะท็อปกันแซงไปแล้ว โอ้โหแล้วก็ตกจริงไง ก็ถึงบอกให้ว่าอย่าเพิ่งครอบโกมาเร็วเห็นไหม ไปไหวไหมโอคุริ โอ้โหไม่ขึ้นละ โฮม เนี่ยติดประมาทไงเราอะโอคุริตัวนี้ค่อนข้างดื้อนะผมว่าเอาให้ได้สัก win กันตอนเนี้ยไม่ได้สัก win ขาดทุนนะ โอ้โหหัวลงเลย <laughs> โอ้โหว่าไม่ได้เลยงี้โอ้โห จิตใจอ่อนแอมากเลยอะโอคุริอะทำไมวะไอ้ CM ไมรอบที่แล้วเธอออกจากจิตใจแข็งแกร่งไว้เหรอ stamina แค่400ยังพาฉันเข้าชิงได้เลยอะทำไม ทำตัวแบบนี้เดี๋ยวไม่ขยายสัญญาให้นะ พาน้องไปพัก ไม่ทันเราเอาบินมาแข่งแล้วเนี่ยตอนนี้อยู่ที่สนามเราเอากลับไปไม่ได้แล้วยังไงครับ swinging ไมโตเริ่มทำงานกันแล้วตอนนี้ skill เข้าโค้งโอคุริทำงานแล้ว นะครับเข้าโค้งขึ้นมาครับติด ramp up ครับ swinging ไมโตไปไหนเราโอคุริ เอาไม่ใช่ไมโตเฉย <laughs> เอาเมื่อกี้ใช้กาวเร็วรอบนี้ไม่ใช่ไมโตโอเคดีจริงๆเลยแต่ก็ยังวิ่งได้อยู่ ยังไงโอ้โหฝั่งตรงข้ามครอป skill รี stamina แบบตามสูตรเป๊ะๆอะรีโค้งรีกลาง โอคุริเราไม่รีนะครับจะรอลุ้นรีสุดท้ายหรือเปล่าเพื่อนก็ด่าแล้วด่าอีกครับ ยังไงครับโดนแซงหรือเปล่าโอกุริตอนนี้ครับเอาโกมันมาพอปตอนนี้ครับ หรือไปพอปมารุเซนหรือไปพอปสวิงกิ้งมาไมโตโค้งหน้ากัน ยังไงครับอยู่ตามไหวอยู่ครับเอลกอดอร์พาซ่าครับแซงทางฝั่งของไมโนท็อปกันไปแล้วครับริบดูติดหนึ่งทีครับขอด่าไว้ก่อนนะครับตอนนี้เพื่อนร่วมทีมช่วยเหลือเต็มที่แล้วฝั่งพึ่งโอกุรินะครับตอนนี้ยังไงครับเชฟติดหรือเปล่าครับเชฟชิดติดขึ้นมาครับตอนนี้แต่โอกุริครับโอ้โหวิ่งไม่ขึ้นหรือเปล่าเนี่ย ยังไงครับยังโดนบังอยู่ครับมีช่องให้ออกอยู่ตอนนี้ครับโอกุริครับแทรกออกขึ้นมาครับยังไงปาดเข้าโค้งมาแล้วตอนนี้ครับ ไมโนท็อปกันครับ อันติทำงานขึ้นมายังไงครับตอนนี้โอกุริแคปครับโอกุริแคปสู้กับไมโนท็อปกันอยู่ด้านหน้าครับกล้องไปซูมครับแซงขึ้นมาแล้วครับท่านประธานต้องวิ่งขึ้นมาเหมือนกันครับโอ้โหอันติทำงานขึ้นมายังไงโอกุริไปไหวหรือเปล่าครับวิ่งขึ้นไปครับสู้กับทางฝั่งของท่านประธานครับตอนนี้ครับโฮมสเตทเฮดติดหรือเปล่าครับทางตรงไม่มีครับรูดอฟไปชิวเลยตอนนี้ โอ้โห เมื่อกี้พอปโกมันไวรอบนี้ไม่พอปไมโต อันนี้มันแกล้งหรือเปล่าเดี๋ยวโอกุริ <laughs> ผมว่าผมเริ่มมีปัญหากับลูกทีมและใครจะโดนปลดก่อนระหว่าง ลูกทีมกับโค้ชเนี่ย ใจเย็นใจเย็นเฮ้ยมันรู้อยู่ว่าเข้ารอบไปแล้วแต่ก็ไม่ใช่ว่าจะทำตัวเล่นๆแบบนี้ได้ มาลงแข่งมันก็ต้องจ้างแจแข่งหน่อยเข้าใจไหมโอกุริ แล้วลงล้วนๆเลย โอ้โห รู้สึกว่าโอกุริคือสภาพจิตใจไม่ไหวแล้ว คือแบบ ถ้าเทียบกับฟุตบอลตอนนี้ก็งอแงแล้วงอแงจะย้ายทีมแล้วตอนนี้ทะเลาะกับโค้ชอะเป็น กานาโช V2 แล้วตอนนี้เอาดีๆหน่อยโอกุริเอาดีๆหน่อย โอ้โหแต่ไปจะสู้ม้าเอ็นกับม้าเลดพวกนี้ได้ไหวปะวะ โอกุริผมยังอยู่ในตำแหน่งที่ดีอยู่ตอนนี้ เราไม่ดูคนอื่นเลยนะครับ skill สวิงกิ้งไมโตเริ่มติดกันแล้วนะครับไมโตติดหรือเปล่าครับติดแค่ skill โค้งอีกแล้วโอ้โหไมโตไม่ติด สภาพ โอ้โห ผมเข้าใจความรู้สึก โค้ชที่ว่าลูกทีมแบบไม่ฟังคำสั่งหรืองอแงแล้ว <laughs> เข้าใจแล้วว่ามันรู้สึกหงุดหงิดอย่างนี้นี่เองอะ แต่แบบใจเย็นหน่อยได้ไหมตอนนี้ยังได้อยู่อะ เรายังไว้ใจอยู่ว่าถ้าไปพับโกมัน ทันน่าจะไหว ไม่โกมันก็ไม่เอาอะ ตอนนี้โกชิปขึ้นมาหรือเปล่าโกมันติดละตอนนี้ โกมันติดตอนใกล้เข้าโค้งท้ายครับ ไปรถทับการนับอยู่ในตำแหน่งที่ดีกว่าแต่ว่าโอ้โหไลออนบัมติดขึ้นมาแล้วยังไงเมจิโร่ไลอัสมันเริ่มเร่งขึ้นมาแล้วครับเชฟชิปติดขึ้นมาครับโอกุริโอ้โหแต่เลดบัมมันไอรอน มันแรงมากครับมันมาด้านหลังแล้วตอนนี้ ยังไงครับทางฝั่งของไมโนท็อปกันครับติดทำงานขึ้นมาเหมือนกัน อันติไมโนติดง่ายมากเลยเนี่ยตอนนี้ครับแซงทางฝั่งของโอกุริขึ้นมาแล้วไมโนท็อปกันครับโดนทางฝั่งของประธานครับโอ้ท่านประธานครับวิ่งขึ้นมาแซงอีกแล้วท่านประธานเอ้ยท่านประธานผลงานดีหลายรอบแล้วเนี่ย แพ้ท่านประธานบ่อยมากเลยปะ เอาไงอติโอกุริพ็อปทำงานเกินกลับขึ้นมาครับแต่ stamina เหมือนจะไม่มีแล้วหรือเปล่าตอนนี้ โอ้มันไม่มีจริงนะ stamina เนี่ย อันนี้กิจสปิกิ้งใหม่ๆไอโตอ่ะ ทำไมอะโอคุริทำไม อันนี้มันแกล้งแล้วเนี่ยรู้สึกว่าที่สองสามเกมติดแล้วว่ะอันนี้รู้สึกว่าน่าจะแกล้งแล้วเนี่ย
やりましょう。
เฮ้ยอย่าโยนเกมแบบนี้ดิก็รู้อยู่มันเข้ารอบไปแล้วแต่อย่าโยนเข้าใจไหมขอละโอคุริขออย่าโยนเข้าใจขอลองอันนี้ขอละโอเคอารมณ์ดีกลับขึ้นมานิดนึงโอ้โหมารุเซนถ้ามีกาวนี่ตึงเลยเนี่ยไม่มีว่ะ โอเคไม่มี iron เนาะหวังได้อยู่ตัวนี้ไปวัดกับโอกุริอย่างเดียวละ โอ้โหคนนี้ มายะด่าผสมวิ่งโอ้โห status มันโหดมากเลยนะโกชิปก็โหดเหมือนกันแต่ว่าไม่มี iron ถ้าไม่มี iron น่าจะขึ้นมาไม่ทันมันเดี๋ยวเห็นอะไรแปลกๆ ฟอนต์เหรอมายาโนะผสมด่าวิ่งฟอนต์อะไรวะเนี่ยเข้ามาแผนไหนเนี่ยแต่โอกุริเขาน่ากลัวอยู่ปะโอกุริเขาน่ากลัวอยู่ double S เลยโอกุริตัวนี้ประตูโกมันนิมเบิลไม่ใส่ red chip เจอแบบนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะรู้สึกว่าแผนเขารู้สึกแปลกๆเหมือนกันแต่โอกุริก็ขอร้องเลยอย่าโยนเถอะ <laughs> ขอดีๆสักเกมนึงอย่างน้อยขอให้ได้เท่าทุนอะ แล้วก็ไม่ได้วิ่ง front ด้วยหรือเปล่าครับมายาโนะครับเอาไอเคนแอนด์สวิงวิ่งมาแต่ว่าวิ่งเพลทครับ โอเค แผนไหนไม่รู้ครับคนนี้ แต่ว่าโอกุริผมจะชนะได้หรือเปล่าครับโอกุริฝั่งตรงข้ามโดนโอกุริฝั่งตรงข้ามบังอยู่ตอนนี้ ยังไงครับมาแล้ว ทางฝั่งของสวิงกิ้งไม้โตติดขึ้นมาครับ ติดมาแล้วไม้โตติดแล้วยังไงแต่ว่าออกได้หรือเปล่าครับยังโดนบังอยู่ทางฝั่งของโอกุริครับตำแหน่งดูไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะครับ ผ่านมาครึ่งสนามแล้วยังไงครับนี่มารูติดก่อนหนึ่งทีครับขอด่าก่อนหนึ่งทีครับด่าเพลสวนอีกหนึ่งทีครับโอกุริผมจะได้ขึ้นมาหรือเปล่าครับตอนนี้มาด่าแม่ของผมก็มานั้นแรมอัพติดขึ้นมาครับหาพยายามแซงอยู่แต่ว่าทางฝั่งโอกุริครับโดนบังเหมือนกันครับจะออกมาได้หรือเปล่าครับพยายามแทรกออกทางด้านขวาครับโอ้โหมันโดนเบียดรั้วครับถ้าวิ่งไปชนรั้วอาจจะได้รับอาการบาดเจ็บได้ครับยังไงครับโกมันติดขึ้นมาครับสเตทเอาเว ติดตอนนี้แซงทางฝั่งโอริตัวขึ้นมาได้แล้วครับตอนนี้รอลุ้นเหมือนกันว่าจะแซงได้หรือเปล่าครับถ้าแซงครบ3คนตัวโค้งสุดท้ายครับติของรอบไม่ได้ทำงานนะครับตอนนี้มาแล้วยังไงครับเข้าสู่โค้งสุดท้ายครับรอลุ้นเลชิปติดหรือเปล่าครับทางฝั่งมายูโนท็อปกันครับวิ่งตามหลังขึ้นมาโอ้มายูโนท็อปกันไปแล้วครับตอนนี้เชฟชิปไม่ติดด้วยชิปหายแล้วไงมายูโนท็อปกันไปแล้ว โอ้โหจบเลย โดนโยนเกม <laughs> มีคนโยน
何しよう。
โอ้โห ไม่ไหวว่ะ คือโอกุริผมรู้สึกว่า หลังจากพาเข้ากรุ๊ป A ได้แล้วก็คือไม่เอาอะไรแล้วตอนนี้ โอ้โห ไม่มีอะไรจะพูดเลยวะโดนโยนเกมทุกคนผมโดนโยนเกม ผมโดนโอคุริโยนใส่อ่ะไปวีนน้องเขาบ่อยหรือเปล่าวะจะเท่าทุนไหมเนี่ย สักวินหนึ่งยังไม่ได้นะเนี่ย คือมันก็คุ้มแหละถ้าเกิดว่ามันกดแล้วมันชนะได้สักเกมหนึ่งเนี่ย แต่ตอนเนี้ยมันมาถึงเกมสุดท้ายแล้วนะเอาจริงหน่อยไหมโอกุริโอ้โหจะเอาเข้าทุนได้เหรอจริงๆเลย medium ace โกมันโอ้โหมี shooting มีแพดหลอนท่านประธานเหมือนกันเนี่ยหลอนท่านประธานมากๆเลยท่านประธานมันเอาเรื่อง 2-3 เกมมาเนี่ยโดนท่านประธานแซงมาหลายเกมแล้ว มีโกมีกราวไหมตัวนี้มีกราวโอ้โหหนักอยู่นะ คือเอาจริงอะมันก็คงไม่มีใครคิดหรอกมันจะขาดทุนนะดูจากฟอร์มตอนแรกแล้วอะอย่างน้อยมันอาจจะได้เก็บได้สัก win หนึ่งไงอย่างต่ำอะไอ้สัก win 2 win เนี่ยแต่แบบ <laughs> โดนโยนเกมใส่4เกมติดเลยโอ้โหเนี่ยจะไหววะเนี่ย รอบนี้นี่คือแพ้มารุเซนอีกนี่จบไปนะ ขาดทุน ยังไงโอคุริตำแหน่งดีอยู่มีเพจแค่2ตัวไม่ได้เปลี่ยนกันมาก skill รี stamina พอทำงานสวนขึ้นมาทางฝั่งของมารุเซนซัมเมอร์ นะครับวิ่งต่อกันมาครับผ่าน ใกล้เข้าโค้งแรกของสนามแล้วนิวรูติดขึ้นมาครับ ดาบก่อน1ทีครับ skill เข้าโค้งเริ่มทำงานแล้วครับโอคุริผม ยังไงครับเข้าโค้งโอติดรัดไม่ติดโอ้โหโกไอ swinging โอเค swinging เกือบไม่ติดครับแต่ติดอยู่ตอนนี้ นะครับโอคุริยังทิ้งห่างทางฝั่งของมารุเซนได้ไม่มากครับ ฮะ ยังอยู่ในตำแหน่งที่ดูดีอยู่ครับมารุเซนครับยังห่างตัวไม่มากครับถ้าห่างมากกว่านี้โอ้โหแต่โดนระบบเกมดึงกลับลงมาโอ้โหระบบเกม <laughs> อันนี้คือโดนระบบเกมดึงนะ คือถ้ามันขึ้นหน้ามากไปมันโดนระบบเกมดึงกลับลงมาแล้วมันคือมันดึงแบบน่าเกลียดมาก ต้องรอปรับอ่ะ <laughs> ไอ้เอ้ย แม่งเร็วไปโดนระบบเกมเล่นไม่เป็นไรโกมันวะสวนไม่ได้หรือเปล่าตอนนี้ครับ ระยะของวิ่งฟอร์ครับแต่ขึ้นมาครับโกชิปั๊บเริ่มทำงานขึ้นมาครั้งนั้นโอกุริผมร่วงยาวเลยตอนนี้ โอ้โห ไปแล้วครับ skill โอ้โห skill ไนเนเจอร์ติดได้อะคุณคิดดูแล้วกันนะโอกุริผมอะ เลดชิปมาติดตรงนี้ครับเร่งขึ้นไปครับกลับขึ้นมาโอ้โหมันจะต่อให้หรือเปล่ามันจะต่อให้เยอะเกินไปไหมครับโอกุริครับวิ่งขึ้นมาครับ แซงได้หรือเปล่าครับ อติท็อปมาฝั่งมายาโนท็อปกันครับขึ้นที่2แล้วโอกุริตอนนี้ยังไงครับโอกุริวิ่งได้ตามต่อตามมาโอ้ยแต่ว่าโกชิโอ้โหแซงขึ้นมาครับไม่ไหวหรือเปล่าผมสเตมเฮดทำไงตอนนี้อัตราเร่งไม่เท่าเพื่อนแล้วตอนนี้เราวิ่งตกขึ้นมาครับจานติดขึ้นมาแต่ไม่น่าทันแล้วตอนนี้ โกชิปมันไปแล้วครับน่าจะตามไม่ทันนะแต่แซงโอกุริได้ครับ ยังไงสเตทเอาเวติดโอเคแซงได้จริง ไอ้เชี่ยเอ้ย ขึ้นหน้าไปแม่งโดนระบบเกมแม่งดึงกลับลงมาแล้วกูแพ้เลยอะ อย่างโลก อะไรวะ มันดึงน่าเกลียดเกินไปวะ
楽しかったよ。ありがとう。
โอ้โหไม่รู้จะสรรหาคำไหนมาพูดเลยตอนเนี้ย ขาดทุน10 เพชรอะ เชี่ยขาดทุน10เพชร บ้ามีขาดทุนได้ไงแพ้5รอบไง <laughs> มี skill ไหนครับที่โอกุริต้องใส่ CM ไหนสายไหนด้วย โอ้โหเอาจริงนะ CM นี้โคตรลุ้นอะลุ้นมากนะตอน2นะไอตอนเกมที่3อะยังลุ้นไอเกมที่4นี่คือตัดลงเป็นไฮไลท์ดีไหมวะ <laughs> เกมที่4นี่น่าตัดลงเป็นไฮไลท์อยู่นะไอ้เหี้ยอย่างฮาเลยโอ้โหแต่ละคน30คุ้มครับคุ้มครับโอกุริโยนเกมไม่เล่นไม่วิ่ง30ไม่ขาดทุน <laughs> คำเดียวเท่านั้นอะ30ไม่ขาดทุนอะโอคุริโยนเกมอะเรียบร้อยเลยได้มาแค่20อะหายไป10เพชรแต่ตอนเนี้ยเหมือนหลอกให้ซื้อหุ้นอะแล้วก็โดนคนอื่นขายโอ้โหไม่เชื่อละแล้วคุณหลอกผมลงทุนรอบหน้าเดี๋ยวรอบหน้าผมดูเองดีกว่าผมคงราชาแรงบีต่อละผมก็เกือบได้ไปบีแล้วเหมือนกันเดี๋ยวรอพรุ่งนี้เผื่อมีอะไรดีๆไว้เจอกันตี 5นะทุกคนขอให้ทุกคนหลับฝันดี